เรื่องจริงมันมีวาเฉดน้ามันคงไม่มีอยู่จริงตายแล้วก็จบทุกสิ่งแล้วทิ้งทุกอย่างไว้ตรงนี้คนรักคนเคยรู้จักยังมากก็จุดทูบไว้คนละดอกแล้วบอกให้ไปสบายให้ไปที่ชอบที่ชอบนายคงไม่อยากไปสบายในตอน เ,เป็นว่าตอนนี้ยังไม่ตายชอบอะไรก็ไปทำสะก่อนดีกว่าลมมาอน,นอนเนาหมดเวลาไม่ได้ตื่นขึ้นมาทำตามที่ต้องการถึงตอนนั้นจะมาเสียดายมันเพราะวัน่ะ